ราดไปแบบนี้ แบบนี้เลย เอาราดไปอีก โอ้โห
ละลาย
นี่ ข้าวมันไก่มุกดา ราคา50-60โคตรดีโคตรถูกร้านสะอาดมากเลย นะครับ ราคา อันนั้นจะเป็นตลาดหาซอยตลาดห้า ง่ายๆทีนี้วันนี้มากินข้าวกับน้องอันดาอันดาสวัสดีนะคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
อันนี้อะไรลูกข้าวมันไก่ข้าวมันไก่น่ากินมากเลย
หนูไม่เอา
ก็ข้าวมันไก่ต้มโอเคเดี๋ยวพ่อเอาออกให้ น่ากินบ๊ายบายกล้องหน่อยนี่
บ๊ายบายจ้าหนูไม่เอาแล้ว
สวัสดีครับ มาครับ โอ้โห ข้าวมันไก่ยัง ดูทุกคนราดไปแบบนี้ แบบนี้เลย เด็ดแน่นอน อันที่สองเอาราดไปอีก โอ้โห อยู่ ฝั่งตรงข้ามตลาดหา เป็นยัง
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหมลูก อร่อย
หนูกินน้ำซุปด้วย
ได้ค่ะ
ละลาย ละลาย
ข้าวมันไก่มุกดา
ป๊าป๊ามันหก
ไม่เป็นไรค่ะ ลูก อะไรบ้างใช่ไหม ข้าวมันไก่มุกดาตรงข้ามตลาดห้า ข้าง ก๋วยเตี๋ยวโกรวย อร่อยนะลูกเนาะ
ป๊าป๊าหนูกินไก่
ได้ค่ะ อร่อยมากอร่อยมาก
ป๊าป๊า ป๊าป๊าอันนี้ของป๊านะมีขนม
ครับผม โคตรดี ดู
ป๊าเผ็ดไหม ป๊าป๊าเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดครับ
หนูเห็นเขาใส่พริก
ไม่เผ็ดลูกป๊าป๊าโตแล้วไง
ป๊าป๊า
จ๋า
ป๊าป๊า น้ำ น้ำมันคือเขา ให้กินก่อนกันชนะ
อร่อยมาก อร่อยจริงๆ ดู โอ้แซ่บ
อืมอร่อย
ลูกสาวว่าอร่อยเลย ข้าวมันไก่มุกดานะ ดี
ป้าหนูกินข้าวด้วยหนูกินอันนี้ด้วย
อ่า
อืม อร่อย
อร่อยเลยเราอยู่สามรอบเลย
อร่อยอ่ะพ่อ
อืม
ป๊า หนูแบ่งให้ป๊าด้วย
อร่อย
ถ้าป๊าอยากกินอีกเนี่ย
พอแล้ว เอาให้หนู ดูมาอีกแล้วโคตรน่ากิน
ขอดูหน่อย
จานที่สอง ว้าวดู แบบนี้เลย คนดู ราดไปเลยครับราดไปเลยแบบนี้ไปเลย
โอ้โห
น้ำจิ้มอร่อยมากราดไปแบบนี้ เขามีพริกแบบขี้หนูขิงให้น้ำใส่ลงไป
ป๊าป๊าไม่เผ็ดหรอเผ็ดอันเนี้ย
ยอดมาครับ
เผ็ดพริกอันเนี้ย
ไม่เผ็ดครับมาพ่อจะกินแล้ว
นี่เหรอ
กินแข่งกันนะมากินแข่งกันกับอันดา
ถ้ากินหนูจนชนะหนูแพ้ป๊าป๊าชนะเพราะว่าหนูอิ่ม
อืม อร่อย
ป๊าป๊าดูปากหนูสิ
อ่ะ อืม บ่แม่นได้หน่อยเด้อพี่น้องนั่นน่ะ เยอะนั่นเนี่ย50 บาทเนี่ย อือหือ
ป๊าป๊าเขาทำอะไรอ่ะ
คุณ บ้านเซ็ตโต๊ะลูก
แต่ว่าหนูอิ่มแล้ว
โอเค
น้ำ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 
อิ่มก็พอนะเดี๋ยวพ่อห่อให้นะหนูกินน้ำด้วยค่ะถ้าอิ่ม
ป๊าป๊าทำไมน้ำป๊าป๊ามันเยอะจังมันจะเอาแบบเยอะป๊าป๊าเลย เอาแบบเยอะป๊าป๊านะ เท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  ไปกินด้วยมันเผ็ด ป๊าป๊าอย่ามันติดคอกินด้วยน้ำอ่ะกินด้วยมันจะติดคอ
ไม่เป็นไร ก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว แบบ
โอ้โหน่ากินมาก โอ้โห ล้างถ้วยล้างทาน โอ้โอ้ย โอ้โห พ่อหนูโทษนะ ขอโทษนะคะ
อืม
เมื่อกี้หนูเห็นพี่คนขวัญ เมื่อกี้หนูเห็น ป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊าจ๋า ป๊าป๊า
จ๋า
เมื่อกี้หนูเห็น พี่ขวัญขวัญ
เหรอคะ
ค่ะที่เขามองหน้าหนูเมื่อกี้อ่ะ
อืม อร่อยจริงทุกคนอร่อยจนเดเบิลไม่เคยมากินเทื่อนี่
ป๊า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 
ไปแล้วนะครับเราสองคนไปแล้วสวัสดีครับ
ป๊าป๊า
สวัสดีไหนลูก
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย